งานนี้ต้องบอกว่าพิรุธออกค่ะจะเป็นอะไรมาตามกัน ปิดไม่มิดเล่นเรื่องเดียวเลื่อนสถานะ ออกัสถูกหนุ่มกรรชัยจับโป๊ะแอบชอบนางเอกรุ่นพี่สิบปีไม่เคยบอก วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาติดตามดาวรุ่งอีกหนึ่งคนค่ะ ในยุคนี้เลย นั่นก็คือหนุ่มออกัส วชิรวิชญ์นั่นเอง แจ้งเกิดจากผลงานซีรีส์ Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบคว้าใจแฟนๆไปได้โดยเฉพาะจากบทของ อาร์ ซี ซึ่งละครฮอตกรงกรรมด้วยเสน่ห์ที่เหลือล้นทำให้ตอนนี้เจ้าตัวก็ฮอตฮิตมากๆ แถมขึ้นเป็นพระเอกเต็มตัวในละครแม่ครัวคนใหม่ค่ะ พร้อมกับพูดคุยถึงชีวิตที่ผ่านมา โดยสนใจแล้วก็ฝันที่ห่างเหจากเป้าที่ตั้งไว้อยากเป็นนักเทนนิสระดับโลกสู่การเป็นพระเอกค่ะ ก่อนหน้าในเรื่องของกงกรรมไม่ได้เจอกันเลย ตอนนี้เล่นกับน้ำฟ้าจนชิน เขาเป็นไฝดำไปแล้ว เขาน่ารักดี เหมือนเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เราเล่นด้วย บางทีก็ลืมไปว่าน้องเป็นผู้หญิง การเป็นพระเอกไม่ใช่ง่ายๆเลย ต้องมีความรับผิดชอบมากๆ เหนื่อยกว่าเดิม กดดันกว่าเดิม เพราะการเป็นพระเอก เราต้องมีเกือบทุกซีน เพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านเยอะครับ เรียกได้ว่าหนักเหมือนกันครับ ถามว่าคาดหวังกับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง ก็คาดหวังนะครับว่าคนจะชอบในสิ่งที่เราทำอยู่ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับละครเรื่องนี้นะครับ และสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ที่ด้านของหนุ่มออกัสได้แสดงคู่กันกับน้ำฟ้า หนุ่มกรรชัยก็ถามว่ามีพัฒนาในเรื่องของหัวใจบ้างไหม ทางด้านของหนุ่มออกัสก็บอกไม่ได้มีการพัฒนาอะไรต่อเนื่องครับ พร้อมตอบว่าตอนนี้สถานะหัวใจโสดแต่อนาคตไม่แน่ หนุ่มออกัสยังได้เผยความลับสุดฮอตที่เจ้าตัวเก็บไว้ไม่บอกใครคือเรื่องของหัวใจ เจ้าตัวชื่นชอบและแอบชอบนางเอกรุ่นพี่คนนี้มานานเกือบสิบปีค่ะ แต่ไม่กล้าบอกใคร และนั่นก็คือผู้หญิงในสเปคที่เจ้าตัววาดไว้ นั่นก็คือนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาเลย แถมมาตรฐานสูงมากๆ รอความก้าวหน้าในด้านของงานอาชีพอยู่ค่ะ ใครจะเป็นผู้กุมหัวใจของหนุ่มออกัสไปได้ในอนาคตมารอติดตามกันค่ะ